ปานเทพยื่นหนังสือ อนุทิน ชี้ยกเลิก MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ เหตุเขมรละเมิดร้ายแรง ให้มีผล แปด เดือนข้างหน้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันเดียวกันนี้นายกได้เปลี่ยนมาใช้รถยนต์ประจำตำแหน่ง เป็นวันแรกจากเดิมใช้รถยนต์ส่วนตัวโรรอยทะเบียนวสาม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  กรุงเทพมหานคร มาเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz S หกศูนย์ศูนย์ กาซิเดลองสีดำทะเบียน สี่กคยี่สิบเก้า กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์กันกระสุนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยใช้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง นายกหนังสือขอให้ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีรายละเอียดดังนี้ด่วนที่สุด หนึ่ง สี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ขอให้ เลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากประเทศกัมพูชาละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรงตามมาตรา หกสิบ และให้ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนื่องจากเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงตามมาตรา ห้าสิบหก ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า การยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยอาศัยมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า จะต้องแสดงความตระหนักเพื่อรักษาสิทธิในนามรัฐบาลไทย โดยทันทีไม่ใช่การแสดงความลังเลสงสัย ด้วยการออกเสียงประชามติหรือความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือกลับไปประชุมประชุมที่เป็นการแสดงออกเสมือนว่าไม่ได้มีการละเมิด ร้ายแรงหรือเสมือนว่ายอมรับ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหมือนเดิม อันอาจจะทำให้ประเทศไทยเสียสิทธิการใช้มาตรา หกสิบ ตามข้อจำกัดในมาตรา สี่สิบห้า ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า จึงขอให้ท่านประกาศยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยทันทีและแจ้งให้รัฐบาลกัมพูชาได้ทราบตามมาตรา หกสิบห้า และให้มีผลการยกเลิกในอีกเดือนข้างหน้า อันเป็นการรักษาสิทธิในการยกเลิกเพื่อรอการออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่ง โดยในระหว่างนี้จะทำให้การเจรจาเจรจาภายใต้กลไกของ เจ บี ซี จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ต้องไม่กระทบสิทธิของไทยในการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ ส่งมาด้วย หนึ่ง และ ทั้งนี้ได้ส่งวิธีการยกเลิกมาแล้วตามสิ่งที่ส่งมาด้วย ซึ่งหากยกเลิกแล้วย่อมเป็นการแก้ไขปัญหาข้อกำหนดในข้อหนึ่ง ค และข้อสองประกอบข้อใน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศไทยตามสิ่งที่ส่งมาด้วย ส่วน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การเจรจาไม่สามารถคืบหน้าได้ตลอด ระยะเวลา สองถึงสี่ ปีที่ผ่านมาอันเป็นผลส่วนหนึ่งของการจัดทำเขตแดนทางบกตาม MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่แล้วเสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นหลักจุดเริ่มต้นการแบ่งเขตทางทะเลยังไม่แล้วเสร็จ โดยประเทศกัมพูชายึดเส้นไหล่ทวีปที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ทะเลสากลและกฎหมายระหว่างประเทศทำให้พื้นที่อ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปใหญ่เกินจริงละเมิดอธิปไตยของประเทศไทย และเกินสิทธิ์ของประเทศกัมพูชาประกอบกับพื้นที่ที่อ้างว่าจะไปพัฒนาร่วมนั้น ยังเป็นพื้นที่อ้างเกินสิทธิ์ของประเทศกัมพูชา และยังเป็นพื้นที่ตายตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ขัดประกาศพระบรมราชโองการกำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทย ด้านอ่าวไทย ลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมพุทธศักราช สองห้าหนึ่งหก และขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะผู้ไปเจรจาไม่มีอำนาจในการเจรจากำหนดเขตพัฒนาร่วมตายตัวได้เช่นนี้ ดังนั้น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่ สี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงประเทศไทย จึงมีสิทธิยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามมาตรา ห้าสิบหก ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า รายละเอียดปรากฏตามส่งที่ส่งมาด้วย ส จึงเรียนมาเพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ไม่ให้ประเทศไทยเสียสิทธิและความชอบธรรมในการยกเลิกสนธิสัญญาตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า ในระหว่างนี้ให้สั่งการระงับการประชุม เจ บี ซี จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ไว้ก่อนจนกว่าคณะรัฐมนตรีจะมีมติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทันทีโอ ดยอ้างเหตุแห่งการที่ประเทศกัมพูชาละเมิดร้ายแรงตามมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า เพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามมาตรา สี่สิบห้า โดยให้มีผลบังคับใช้ในอีกเดือนข้างหน้าตามมาตรา หกสิบห้า ของอนุสัญญาเดียวกันและยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทันที โดยอ้างเหตุข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง และให้มีผลบังคับใช้ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าตามหลักการของมาตรา ห้าสิบหก ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า